กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำคอมโบการ์ดนักเตะ signature นะครับว่าทีมไหนดีที่สุดแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำคอมโบการ์ดนักเตะ signature นะครับณปัจจุบันนะครับการ์ดนักเตะที่เป็นการ์ด signature ครับที่อยู่ในคอมโบนะครับจะมีทั้งหมด 3 ทีมด้วยกัน แล้วก็ทีมที่4นะครับก็จะเป็นในส่วนของยูเวนตุสนะครับซึ่งจะมาในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ 3 ทีมที่เราจะพูดถึงนะครับ ก็จะมีลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีทั้งหมด 3 ทีมด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะครับว่าทีมไหนทำแล้วเนี่ยจะคุ้มค่าที่สุดนะครับผม โอเคนะครับ เราจะเริ่มจากทีมลิเวอร์พูลก่อนเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของเจอราร์ดสำหรับเจอราร์ดนะครับ การ์ดนักเตะที่จะต้องมีจะต้องใช้ก็จะเป็นชาบีอลอนโซตำแหน่ง CDM ครับ OVR 115 แล้วก็เป็นคาราเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นเจอราร์ด115 ก็ถือว่าทุกคนเนี่ยจะได้ตำแหน่งที่ต้องการก็คือ CDM กับ Center นะครับ CB แล้วก็คุณจะได้กองกลางเพิ่มอีก ก็จะเป็นการ์ด Signature นะครับ ก็จะเป็นสตีเวนเจอราร์ดนะครับ โดยรวมแล้วนะครับสำหรับทีมลิเวอร์พูลนะครับที่จะต้องใช้แต้มชิ้นส่วนทั้งหมด 3,000 ชิ้นส่วนเนี่ยผมมองว่าคุ้มมากๆครับ แล้วก็คุณจะได้คอมโบในส่วนของการอัพค่าพลังเพิ่มเติมครับ ก็จะมีส่งลูกไกลนะครับ แล้วก็การควบคุมบอลนะครับ แล้วก็ความก้าวร้าวเพิ่มอีก 10 นะครับ ค่าพลังตรงนี้นะครับจะบวกให้ทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นการ์ด signature นะครับเจอราร์ดนะครับ แล้วก็จะเป็นชาบีอลอนโซนะครับ แล้วก็เป็นกองหลังนะครับคาราเกอร์นะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะบวกให้ทั้งหมดเลยนะไม่จะเป็นการส่งลูกไกล การควบคุมบอลนะครับ แล้วก็ความก้าวร้าวนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ย 3,000 ชิ้นส่วนเนี่ยผมถือว่าคุ้มมากนะครับ แล้วก็ดีจริงๆนะครับ สำหรับใครที่จะทำคอมโบเนาะ การนักเตะที่ทำคอมโบนะครับผมแนะนำว่าเอาไปเล่นในส่วนของ manager เนี่ยจะได้ผลแบบดีมากๆเลยแทบจะ 100%นะครับสำหรับใครที่ทำ OVR ทีมทำตาทีมเรียบร้อยแล้วนะครับนะการนักเตะที่เป็นคอมโบแบบนี้เอาไปเล่นในโหมดผู้จัดการทีมเนี่ยจะทำให้ได้ผลแบบดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำนะครับ 3,000 ชิ้นส่วนนะครับได้การ์ด signature มา 1 ตัวนะครับนะสำหรับทีมลิเวอร์พูลต่อไปนะครับเป็นสัปดาห์ของเรอัลมาดริดนะครับก็จะเป็นลาอูลกอนซาเลสนะครับสำหรับลาอูลกอนซาเลสนะครับผมถือว่า เป็นตำแหน่งอีกตำแหน่งที่ดีมากๆ ถึงแม้ว่าภาพรวมนะครับอาจจะไม่ได้คุ้มเท่าไหร่นะ คุณจะได้แค่ประมาณสัก 2 ตำแหน่งนะ เพราะว่าคาซิยาสเนี่ยมันไม่ได้น่าใช้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเซฟนะก็คือแย่มากๆเลยนะสำหรับคาซิยาสนะครับ ส่วนสูงก็คือ 185 นะครับ ผมมองว่า มันแย่กว่าโอลิเวอร์คานมากๆเลย มันแย่มากๆเลยนะครับสำหรับโอลิเวอร์คาน ร่างที่ว่าใช้แต้มชิ้นส่วนแรกนะครับร่างนั้นนะครับคือแย่มากๆเลย แต่โดยรวมแล้วตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุมตำแหน่งได้ดีนะ แต่เรื่องการเซฟเนี่ยถือว่าทำได้แย่มาก แล้วก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับนะในสัปดาห์ของเรอัลมาดริดในส่วนของเดวิดแบ็คแฮมนะครับร่างนี้ถือว่าเก่งมากๆครับ จ่ายบอลดีนะครับ แทงบอลทะลุช่องนะครับ บอกเลยว่าเหมือนการ์ด signature ดีๆ นี่เองนะสำหรับใครที่ทำคอมโบการ์ดนักเตะครบหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาอูลนะครับ แล้วก็เป็นเดวิดเบคแฮมแล้วก็เป็น คาซิยาสนะครับ คุณก็จะได้รับการ์ด signature นะครับ เป็นลาอูลกอนซาเลสครับ ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเอาไปยืนตำแหน่ง LW ครับ บอกเลยว่าเก่งมากๆครับ ดีมากๆครับ ตอบโจทย์มากๆครับนะสำหรับผมนะครับบอกเลยว่าให้เป็นโนหนึ่งจริงๆนะครับนะสำหรับราอูลกอนซาเลสครับชอบมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะครับผมให้ทีมเรอัลมาดริด การทำคอมโบเนี่ยอยู่ในระดับ 2 นะครับ คือรองจากเจอราร์ดนะครับ เจอราร์ดเนี่ยเราจะได้ใช้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ จะเป็นเจอราร์ดการ์ด signature นะครับ แล้วก็จะเป็นคาราเกอร์ แล้วก็จะเป็นในส่วนของชาบีอลอนโซนะครับ ก็คือคุณจะได้การ์ดนักเตะที่ดีมากๆครับ แล้วก็ได้คอมโบค่าพลังเพิ่มเติมนะครับ ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ในส่วนของเรอัลมาดริดนะครับ เท่าที่ผม คำนวณดูเนี่ย คุณจะได้ใช้แค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือ เดวิดเบคแฮมแล้วก็จะเป็นลาอูลกอนซาเลสนะครับ ซึ่งแต้มชิ้นส่วนที่จะต้องใช้ก็คือ 3,250 นะครับนะความคุ้มค่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ติดเรื่องแต้มชิ้นส่วนนะครับ แต่นักเตะที่คุณจะได้ก็คือ จะได้แค่ 2 ตำแหน่งเท่านั้นนะ ในส่วนของคาซิยาสเนี่ย ผมแนะนำว่าเอาไปย่อยได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมให้เป็นอันดับ 2 ก็แล้วกัน อันดับ 1 ผมให้เป็นเจอราร์ดนะครับผมนะ อันดับ 2 ก็นี่ครับเรอัลมาดริดเป็นลาอูลกอนซาเลสนะครับ ในส่วนของอันดับที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไบเยิร์นมิวนิกนะครับสำหรับทีมนี้นะครับ คุณก็จะได้การ์ดนักเตะทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันที่คุณจะต้องเอาไปใช้งานนะครับ ก็จะมีในส่วนของชวายสไตเกอร์นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเก่งครบเครื่องนะครับ ในส่วนของโอลิเวอร์คานนะครับร่างนี้เนาะที่เราจะต้องมีแล้วก็เอาไปแลกเปลี่ยนการ์ด signature นะครับในการทำคอมโบ แล้วก็เป็นลูซิโอ 115 ครับ ผมบอกเลยตรงๆนะครับสำหรับลูซิโอ115 กับ 113 นะครับแทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับนะแตกต่างแค่ OVR แล้วก็ค่าพลังเล็กๆน้อยๆนะครับนะสำหรับลูซิโอใครที่เสริมกองหลังนะครับเป็นลูซิโอ115 เดิมทีแล้วมีลูซิโอ113เนี่ยอันนี้คิดให้ดีๆนะครับมาดูที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับสำหรับผมนะครับผมมองว่าสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะ โอเลอร์คานนะครับไม่ได้เซฟอะไรดีมากมายเลยนะเท่าที่ผมเจอมานะครับไม่ว่าจะเป็นVSA นะครับแล้วก็เป็น Head to Head แล้วก็เป็น Manager นะครับเท่าที่ผมเจอมานะครับโอลิเวอร์คานยังไม่ได้เซฟอะไรแบบก็คือ เหมือนเดิมปกติเหมือนเดิมทุกร่างนะมันให้ความรู้สึกแบบนั้นนะครับนะสำหรับร่าง Signature นะครับแต่ในภาพรวมนะครับเท่าที่ผมดูแล้วนะครับคุณจะได้กองกลาง CM แล้วก็กองหลังที่ดีนะครับแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูที่ แทบจะเหมือนตัวอื่นทั่วไปนะครับโดยรวมแล้วนะครับวันย่ามิลินโควิชซาวิดนะครับแล้วก็เป็นทีโบกุตัวยังเซฟยังดีกว่าเลยนะครับนะสำหรับโอลิเวอร์คานนะครับร่างนี้เนาะแล้วก็แต้มที่ต้องใช้นะครับนะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับน่าจะเท่าไหร่ 3,750 แต้มใช่ไหมนะครับประมาณนี้นะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมก็แนะนำว่าให้รอดูดีกว่านะครับสำหรับคนที่ทำคอมโบแล้วก็จะรับเป็นโอเลอร์คานเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมแนะนำว่าให้รอดูในส่วนของสัปดาห์ของยูเวนตุสนะครับอาจจะมีบุฟฟอนนะครับนะการ์ด signature ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่อยู่ใน คอมโบตรงนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับทีมของไบเยิร์นมิวนิกนะครับผมให้เป็นอันดับ 3 กันแล้วกันครับซึ่งอาจจะไม่น่าทำนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำนะผมแนะนำว่าอย่าดีกว่านะครับก็จะแนะนำแค่ ลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนะครับผมนะก็คือกองกลางกับกองหน้าถือว่าโอเคนะครับส่วนผู้รักษาประตูนะครับไปซื้อเอาหรือว่าใช้ในส่วนของกิจที่แล้วเนี่ยยังได้อยู่แน่นอนนะครับโอเคนะครับนะสำหรับการทำคอมโบการ์ดนักเตะนะครับผมก็แนะนำได้ประมาณนี้นะสำหรับใครที่จะทำนะครับส่วนตัวแล้วผมก็เลือกเป็นในส่วนของเรอัลมาดริดนะครับลาอูลกอนซาเลสนะครับใช้ในส่วนของหมวดผู้จัดการทีมนะครับ นะในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยเรายังไม่เคยเปิดเพชรแดงได้หรือว่าเปิดแพ็คได้เลยนะครับก็เลยอาจจะยังไม่ได้ เจอราร์ดนะครับแต่ในรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเจอราร์ดเนี่ยกองกลางเนี่ยคือคุ้มที่สุดนะได้กองกลางกับกองหลังนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับคุณจะได้กองกลางที่เอาเดวิดเบคแฮมเนี่ยไปยืน CM แล้วก็เป็นราอูลที่สามารถยืนกองหน้าได้ยืน LW ได้คาซิยาสก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับคือ คุณสามารถเอาคาซิยัสกับราอูลเนี่ยเอาไปแลกแต้มชิ้นส่วนได้ก็คือจะได้ทั้งหมด500แต้มนะครับ ประมาณนี้เนาะในส่วนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมมองว่าแต้มที่ใช้เนี่ยมันเยอะจนเกินไปนะครับถ้าอยู่ประมาณสัก 3,250 เนี่ยเท่าๆกับเรอัลมาดริดผมคิดว่ามันน่าจะสูสีกันนะครับก็ถือว่าน่าแลกนะแต่ว่าแต้มชิ้นส่วนเนี่ยมันใช้เยอะเกินไปนะครับแล้วก็นักเตะนะครับที่เราได้คอมโบมาแล้วนะครับผมแนะนำว่าเอาไปใช้เล่นในส่วนของหมวดผู้จัดการทีมนะครับบอกเลยว่าจะมีประสิทธิภาพแบบเยอะเยอะมากๆเลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับนะสำหรับทีมของผมนะครับที่ใช้ในตอนนี้นะครับที่มีคอมโบก็จะมีในส่วนของลาอูลกอนซาเลสนะครับแล้วก็เป็นเดวิดเบคแฮมนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับใครที่อยากจะขึ้น50ดาวในส่วนของหมวดผู้จัดการทีมก็แนะนำว่าให้ใช้การ์ดนักเตะการ์ด signature แล้วก็นักเตะที่ทำคอมโบนะครับจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ดีมากกว่าเดิมนะครับโอเคนะครับผมก็แนะนำได้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะทำคอมโบการ์ดนักเตะนะครับการ์ด signature สำหรับใครที่รอสัปดาห์สุดท้ายนะครับสัปดาห์ของยูเวนตุสนะครับเก็บแต้มสะสมชิ้นส่วนไว้นะครับผมก็เรียบเรียงให้แล้วนะครับนะอันดับ 1 อันดับ 2 แล้วก็อันดับที่ 3 ครับรอดูในส่วนของสัปดาห์สุดท้ายนะครับยูเวนตุสนะครับว่าจะมีตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับผมโอเคนะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับรับบริการเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คอื่นอีกมากมายนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% ฝากกันไปด้วยนะครับไว้เจอใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ